สวัสดีค่ะ มาฝึกพูดภาษาเกาหลีกับล่ามหน่อยกันนะคะ เราก็จะเริ่มจากประโยคง่ายๆ ที่ใครๆก็พูดได้กันก่อนนะคะ คำแรกเลย สวัสดี เป็นคำพื้นฐานที่เราทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว แต่เราก็จะเรียนกันอีกรอบหนึ่ง สวัสดี มีทั้งแบบที่เป็นทางการ 안녕하십니까 안녕하십니까 อันนี้ก็จะใช้ในวาระที่เป็นทางการแล้วก็ต้องการความสุภาพมากๆ อย่างในการประชุม การปราศัยนะคะ 안녕하세요 안녕하세요 คำนี้เราสามารถที่จะใช้นะในบริบทที่ไม่เป็นทางการ แต่ว่าต้องการความสุภาพ จะใช้กับคนที่มีความอาวุโสมากกว่าเรา ซึ่งคำนี้ก็จะเป็นคำที่เราพบเจอบ่อยมากที่สุดในชีวิตของเรานะคะ คาดว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักคำว่า 안녕하세요 ทีนี้คำว่า ยอง ยอง ที่เห็นเขียนเป็นนี้เราก็ออง การออกเสียงให้ออกรวบเสียงเป็นเสียงเดียว ภาษาไทยเรามีสระอะกึ่งเสียง คำว่าสวัสดีเราไม่ได้ใส่สระอะ แต่เรารู้ว่ามันอ่านว่าสวัสดี ถูกไหม ในเกาหลีเองเนี่ยไม่ได้มีสระอะกึ่งเสียง แต่มีสระอีกึ่งเสียงนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราออกเสียงเนี่ย เสียงที่เป็นสระยา ยอ โย แล้วก็ยู พวกนี้คือเสียงที่ประกอบด้วยสระอีครึ่งเสียง ดังนั้นเนี่ยในการออกเสียงเราจะต้องออกเสียงอีครึ่งเสียงมาด้วย ซึ่งไม่ได้ออกอย่างชัดเจน ออกแบบสั้นๆ อย่างคำว่า อันยอง อันยอง อันนีออง นีออง นีอง นั่นเอง 안녕하세요 안녕하세요 ก็เป็นคำทักทายในรูปแบบที่ไม่เป็นทางการ แต่ให้ความสุภาพทั่วไปนะคะ ต่อมาเมื่อเราเจอเพื่อนที่เรารู้จักสนิทสนมกัน หรือคนที่เป็นเด็กนะ อายุน้อยกว่าเราที่อ่อนอาวุโสกว่าเราในภาวะที่ไม่เป็นทางการใดๆทั้งสิ้น ภาวะทั่วไปเลย เราก็สามารถทักทายได้ว่า อันยอง อันยอง นั่นเอง ก็แปลว่าสวัสดีเช่นกันนะคะ ต่อมาเมื่อเราต้องการทราบว่ามีบางสิ่งบางอย่างไหม เอาง่ายๆแบบพื้นๆก่อนเลย ข้าวของที่มันจับต้องได้เห็นได้ต่อหน้าต่อตาเราทั่วไปเนี่ย มีสิ่งนี้ไหม มีสิ่งนั้นไหม เราถามได้ด้วยโครงสร้างแบบนี้เลย บางสิ่งบางอย่าง 있어요 บางสิ่งบางอย่าง 있어요 นะ มาดูว่าบางสิ่งบางอย่าง เราลองมายกตัวอย่างบางสิ่งบางอย่าง เช่น ในหมวดของผลไม้ ผลไม้ก็คือคำว่า ควาอิล นะ มีมากมายหลากหลาย ยกมาให้แค่ในตัวอย่างนี้ก็สามารถไปหาเพิ่มเติมได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นผลไม้ หมวดหมู่อื่นก็ได้เช่นกันที่เป็นสิ่งของสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หมด คำแรก เลมอน เลมอน แปลว่ามะนาว ซึ่งเป็นมะนาวสีเหลืองนะ ไม่ใช่มะนาวสีเขียว ถ้ามะนาวสีเขียวจะใช้คำอื่น ส่วนเลมอนหมายถึงมะนาวสีเหลือง ซูบัก ซูบักคือแตงโม ซากวาคือแอปเปิล โพโด โพโดคือองุ่น 복숭아 복숭아คือลูกท้อ ทีนี้ในส่วนของคำว่าซุงที่เราเห็นเนี่ยก็คือซอโซสระอุแล้วก็งองูที่เราออกเสียงกันใช่ไหมพกซุงซุงซุงตัวสะกดก็คือแม่กง ซึ่งในเกาหลีเนี่ยมีตัวสะกดแม่กงเช่นเดียวกับภาษาไทยแต่สำหรับพยัญชนะต้นภาษาเกาหลีไม่ได้มีพยัญชนะต้นที่เป็นเสียงงองูนะคะดังนั้นการที่เราจะออกเสียงว่าพกซุงอาหรือพกซุงงาก็ตามในภาษาเกาหลีไม่แยกเสียงอากับงาถือว่าเป็นเสียงเดียวกันเพราะภาษาเกาหลีไม่มีพยัญชนะต้นที่เป็นเสียงงองูดังนั้น เสียงพื้นฐานก็คือพกซุงอานะแต่ว่า ด้วยว่ามันมีการโยงเสียงสไตล์ที่เราติดกันว่ามันมีการนำตัวสะกดมาเป็นพยัญชนะต้นมันทำให้เราเข้าใจว่าต้องออกเสียงเป็นพกซุงงาหรือเปล่าซึ่งจะงาหรืออาพกซุงอาพกซุงงามันคือเสียงเดียวกันนะเกาหลีไม่แยกว่าวิเสียงนี้เสียงงองูนะวิเสียงนี้เสียงออ่างนะไม่มีค่ะเกาหลีไม่มีนะ ดังนั้นตรงนี้พกซุงอาก็คือลูกท้อต่อมาเขียนว่าคิวใช่ไหมอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เราออกเสียง e ครึ่งเสียงดังนั้นคิวออกเป็นคิวนะไม่ออกเป็นคีอุลออกเป็นคิวนะ คิวแปลว่าส้ม ต่อมาตัลกีตัลกีก็คือสตรอเบอรี่ ไม้โทเป็นเพียงสัญลักษณ์ให้รู้ว่านี่คือเสียงเน้นเวลาที่ออกเสียงตอเต่าแล้วเป็นเสียงเน้นมันคือการเกร็งปากเวลาออกเสียงตอเต่าตัลกี ตัลกีนั่นเอง ต่อมาพานาน่า พานาน่าแปลว่ากล้วย คำแปลว่าลูกพลับ pineapple pineapple แปลว่าสับปะรด mango แปลว่ามะม่วงแล้วก็ยาจาแปลว่ามะพร้าว เมื่อเราต้องการที่จะถามว่ามีสิ่งเหล่านี้ไหมเราก็แค่นำคำนามมาวางไว้ข้างหน้า 있어요ได้เลยก็จะเป็น 레몬 있어요อันนี้ในภาษาพูดนะ 레몬 있어요เราสามารถพูดแบบนี้ได้แต่ในภาษาเขียนเนี่ยมันจะต้องมีการเติมคำชี้ตอนนี้เรากำลังเรียนในส่วนของการพูดอยู่ฝึกพูดนะคะการพูดไม่จำเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่าโจซาให้ครบถ้วนกระบวนความก็ได้ในประโยคที่สั้นๆง่ายๆพื้นฐานทั่วไป โจซาถูกละไว้ในฐานที่เข้าใจแต่ถ้าประโยคที่มันยาวมากๆเนี่ยโจซาก็มีความจำเป็น ดังนั้นเรากำลังเรียนพื้นฐานกันอยู่เรียนแบบประโยคง่ายๆกันอยู่ที่ใครๆก็พูดกันทั่วไปเด็กๆก็พูดกันได้นะก็ไม่ต้องใส่ใจในส่วนของโจซาได้แต่ให้รู้ว่าถ้าเราเรียนในระดับที่สูงขึ้นจำเป็นต้องมีโจซา 레몬 있어요มีมะนาวเหลืองไหม 수박 있어요มีแตงโมไหม 사과 있어요มีแอปเปิ้ลไหม 포도 있어요มีองุ่นไหม 복숭아 있어요มีลูกท้อไหม 귤 있어요มีส้มไหม 딸기 있어요มีสตรอเบอรี่ไหม 바나나 있어요มีกล้วยไหม 감 있어요มีลูกพลับไหม 파인애플 있어요มีสับปะรดไหม 망고 있어요มีมะม่วงไหม 야자 있어요มีมะพร้าวไหม ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับคำอื่นดู แค่นี้เราก็สามารถถามได้แล้วว่ามีสิ่งนี้ไหม มีสิ่งนั้นไหม โอเค ถ้ามีก็แค่ตอบกลับไปว่า 있어요 있어요 แปลว่ามีไหม 있어요 แปลว่ามี แล้วถ้าไม่มีล่ะ บางสิ่งบางอย่าง 없어요 ไม่มี อะไรสักอย่างหนึ่งไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าในภาษาไทยตามรูปแบบของประโยคภาษาไทยเนี่ย อย่างเช่นเราถามว่า มีเงินไหมก็มักจะตอบว่าไม่มีเงินหรือว่ามีเงิน แต่ว่าถ้าสไตล์เกาหลีก็จะเป็นเงินไม่มี เงินไม่มี โครงสร้างภาษาเกาหลีจะเป็นอย่างนั้น แต่โครงสร้างภาษาไทยก็คือไม่มีเงิน ดังนั้นเราก็เอาคำว่าเงินเนี่ย อย่างสมมติคำว่าไม่มีเงินเราเงิน เราก็ตามด้วยคำว่าไม่มี ก็โครงสร้างของมันก็คือบางสิ่งบางอย่างที่เราจะบอกว่าไม่มีเนี่ยเอามาอยู่ข้างหน้า เราก็ตามหลังด้วยคำว่า 없어요 없어요 นะ โยเนี่ยก็จะลงเสียงต่ำ 없어요 นะ เป็นการบอกเล่าทั่วไปว่าไม่มีบางสิ่งบางอย่าง มาดูกันว่าไม่มีอะไรได้บ้าง แน่นอนเป็นคำนามทุกชนิดในโลกล้วนมีและไม่มีได้นะคะ สิ่งที่มันจับต้องได้ต่อหน้าต่อตาเราในคำนามทุกอย่าง เราสามารถบอกได้ว่าไม่มี มายกตัวอย่างในส่วนของโซนผักกันดูบ้างนะคะ เชโซ เชโซก็เป็นผัก คำแรก มู มู แปลว่าหัวไชเท้า ทั้งขึ้น ทั้งขึ้น แปลว่าแครอท มาเนล มาเนล แปลว่ากระเทียม ย่างผ่า ย่างผ่า แปลว่าหอมหัวใหญ่ ผ่า ผ่า แปลว่าต้นหอม คำจา คำจา แปลว่ามันฝรั่ง คง คง แปลว่าถั่ว โคกูมา โคกูมา แปลว่ามันเทศ ซิคึมชี ซิคึมชี แปลว่าผักโขม โฮบัก โฮบัก แปลว่าฟักทอง พี่มัง พี่มัง แปลว่าพริกหยวก พอสด พอสด แปลว่าเห็ด เอาคำว่ามู แล้วมาต่อท้ายด้วยคำว่า 없어요 มู 없어요 มู 없어요 ก็ได้ในภาษาพูด ทีนี้มาเพิ่มการเติมคำชี้เข้าไป ซึ่งในภาษาไทยเราไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่าในเกาหลีเนี่ยก็ต้องการเหมือนกับระบุชี้ให้ชัดว่าไอ้ที่ไม่มีเนี่ยอะไรล่ะที่ไม่มี ใส่คำชี้ไปว่าเนี่ยคือสิ่งที่ไม่มี ก็ด้วยการเติม e หรือกาเข้าไป ทีนี้กฎเกณฑ์ในการเติมคำว่า e หรือกาเนี่ยดูที่พยางค์สุดท้ายของคำนะคะ ถ้ามีตัวสะกดเติมเป็น e ถ้าไม่มีตัวสะกดเติมเป็นกา อย่างเช่นคำว่ามู มูเนี่ยไม่มีตัวสะกดเราก็เติมกาเข้าไปก็จะอ่านเป็นมูกาออปซอโย มูกาออปซอโย แปลว่าไม่มีหัวไชเท้า ทั้งขึ้น ทั้งขึ้นเนี่ยมีตัวสะกดถูกไหม ดังนั้นเมื่อมีตัวสะกดเราก็เติม e เข้าไป ทั้งขึ้นอีแต่ว่าเวลาที่ออกเสียงเนี่ยก็จะออกเสียงเป็นทางคือนี้ 당근이 없어요 당근이 없어요แปลว่าไม่มีแครอทนะคะ 마늘 마늘ก็มีตัวสะกดเช่นกันดังนั้นเติม e ก็ออกเสียงเป็น 마늘이 없어요 마늘이 없어요แปลว่าไม่มีกระเทียมนะ ต่อมาคำว่ายังผายังพาเนี่ยไม่มีตัวสะกดก็ใส่กาไปเป็นยังพากา없어요 양파가 없어요แปลว่าไม่มีหอมหัวใหญ่ ต่อมาผ้า ผ้าก็ไม่มีตัวสะกดก็ใส่กาไป 파가 없어요 파가 없어요ก็แปลว่าไม่มีต้นหอม ต่อมาคำว่าคำจา คำจากา없어요คำจากา없어요แปลว่าไม่มีมันฝรั่ง คงคงมีตัวสะกดก็เติม e 콩이 없어요 콩이 없어요แปลว่าไม่มีถั่วนะคะ โคกุมาก็เติมกาเป็นโคกุมากา없어요 고구마가 없어요แปลว่าไม่มีมันเทศ ต่อมาคำว่า시금치ไม่มีตัวสะกดเช่นกันก็เติมกาเป็น시금치가 없어요 시금치가 없어요แปลว่า ไม่มีผักโขม ต่อมาคำว่าโฮบักโฮบักเนี่ยมีตัวสะกดใช่ไหมก็เติม e เข้าไปเป็น호박이 없어요 호박이 없어요แปลว่าอะไรไม่มี ฟักทอง พีมังล่ะพีมังก็มีตัวสะกดเป็น피망이 없어요 피망이 없어요แปลว่าไม่มีพริกหยวก ต่อมาคำว่าพอสดพอสดเนี่ยมีตัวสะกดก็เติม e เข้าไป แต่เวลาออกเสียงออกเป็นพอซอชีพอซอชีอ้าวทำไมไม่เป็นพอซอดีล่ะ เราเวลาที่เราโยงเสียงเนี่ยขึ้นมานะเสียงตัวสะกดขึ้นมาเราจะใช้เสียงพยัญชนะต้นของตัวสะกดนั้นๆเราจะไม่ใช้เสียงตอนที่เป็นตัวสะกดนะคะ ดังนั้น ตรงนี้พอสอดจึงออกเป็นพอซอชีพอซอชี없어요พอซอชี없어요แปลว่าไม่มีเห็ด ต่อมา เวลาที่เราต้องการขอบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะไปซื้อของแล้วบอกแม่ค้าว่า เอาอันนี้เอาอันนั้นขออันนั้นหน่อยขออันนี้หน่อยหรือเราต้องการขอจริงๆเนี่ยขอจากคนข้างๆขอจากพ่อแม่ขอจากเพื่อนที่อยู่ร่วมเพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามแต่คือสิ่งนั้นที่เราจำเป็นขอให้เขาเอามาให้เราหน่อยหรือขอซื้อจากเขาหน่อยเนี่ยเราก็ใช้คำว่า ชมชูเซโอ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราต้องการเอามาไว้ข้างหน้าเราพูดตามด้วยชมชูเซโอแปลว่าขอบางสิ่งบางอย่างหน่อยนะคะ ชมชูเซโอ ดูซิขออะไรกันได้บ้างแน่นอนสิ่งของใดๆบนโลกที่เราเห็นได้ด้วยตา ที่เป็นของจับต้องได้เราขอได้ทั้งหมดค่ะ ส่วนเขาจะให้หรือไม่อีกเรื่องนึง มาดูคำที่สมมุติกันเพื่อใช้ประกอบในการฝึกพูดอย่างคำว่าอรึมอรึมแปลว่าน้ำแข็ง แม็กจูแม็กจูแปลว่าเบียร์ อันจู อันจูแปลว่ากับแกล้มผับ ผับแปลว่าข้าวแซวแซวแปลว่ากุ้ง แซงซอนแซงซอนแปลว่าปลา เครัน เครันคำว่าเครันเนี่ย เราสามารถออกเสียงเป็นเครันหรือว่าเครันเฉยๆเลยก็ได้สระเยเนี่ยมีสระอีครึ่งเสียงอยู่แต่ว่าสระเยเนี่ยสามารถที่จะออกเสียงเป็นสระเอได้นะคะดังนั้นถ้าออกเยได้ก็ออกถ้าออกไม่ไหวก็เคได้นะคะเคหรือเคได้ทั้งสองเสียงดังนั้นออกง่ายๆไปก่อนเครันแปลว่าไข่ไก่ ขุก ขุกแปลว่าแกงหรือว่าซุปหมายถึงอันที่ส่วนที่เป็นน้ำแกงน้ำซุปแบบนี้นะคะ ทักโกกีทักโกกีแปลว่าเนื้อไก่ เทจิโกกี เรารู้จักแม่น้ำแควใช่ไหมแม่น้ำแคว สระเอคอควายวอแหวนเราออกเสียงคำว่าแม่น้ำแควได้ใช่ไหม คำว่าเทเทจิโกกีแควนะภาษาไทยมีคำว่าแควภาษาเกาหลีใช้เป็นเทนะคะเทจิโกกีเทจิโกกีแปลว่าเนื้อหมู โซโกกีโซโกกีแปลว่าเนื้อวัว ซัลกุกซูซัลกุกซูแปลว่าก๋วยเตี๋ยวโอเคเราจะขออะไรดี ลองมาฝึกพูดขอบางสิ่งบางอย่างกันดูเริ่มจากน้ำแข็งก่อนนะ 얼음 좀 주세요 얼음 좀 주세요แปลว่าขอน้ำแข็งหน่อย ซึ่งเราพบว่าโยเนี่ยมันจะเพิ่มความสุภาพเข้าไป ก็เทียบได้เป็นค่ะครับก็ได้นะคะซึ่งถ้ามีโยหมายถึงสุภาพถ้าไม่มีโยแปลว่าไม่สุภาพดังนั้นเราก็อนุมานได้ว่ามันแปลว่ามีค่ะมีครับแต่ละไว้ในฐานที่เข้าใจกันก่อนนะ ต่อมาคำว่าแม็กจูใช่ไหมเบียร์แม็กจูแม็กจูชมชูเซโอขอเบียร์หน่อยอันจูชมชูเซโอแปลว่าขอกลับแก้มหน่อยเซลชมชูเซโอเซลชมชูเซโอแปลว่าขออะไรนะขอกุ้งหน่อย แซงซอนชมชูเซโอ ขอปลาหน่อย เครันชมชูเซโอ ขอไข่ไก่หน่อย คุกจมชูเซโอขอน้ำซุปหรือขอน้ำแกงหน่อยทักโกกีจมชูเซโอแปลว่าขอเนื้อไก่หน่อยค่ะเทจิโคกีจมชูเซโอแปลว่าขอเนื้อหมูหน่อยโซโคกีจมชูเซโอขอเนื้อวัวหน่อยซันกุกซูจมชูเซโอแปลว่าขอก๋วยเตี๋ยวหน่อยนั่นเอง เมื่อขอได้แล้วเริ่มสงสัยสิ่งรอบกายบ้างว่าอันนี้คืออะไรอันนั้นคืออะไรอันโน้นคืออะไร เราก็สามารถใช้คำถามนี้ได้เราสามารถเอาไปใช้ถามมากกว่าอันนี้อันโน้นอันนั้นได้ ก็คือ โมเยโย โมโม 뭐예요 แปลว่าคืออะไรคืออะไรเห็น e กับกาไหม e กับกาเนี่ยเป็นคำชี้นะชี้ว่าตัวไหนคือสิ่งที่เราถามซึ่งในภาษาพูดเนี่ย e กับกาละไว้ในฐานที่เข้าใจได้แต่ในภาษาเขียนเนี่ยจะต้องมีนะ มาดูกัน อย่างเช่นคำว่า e กอดแปลว่าสิ่งนี้คือกอดแปลว่าสิ่งนั้นชอกอดแปลว่าสิ่งโน้นเวลาที่เราจะมาใช้ตามโครงสร้างนี้ก็คือเราต้องดูพยางค์สุดท้ายของคำว่ามีตัวสะกดไหมถ้ามีเราก็เติมเป็น e ถ้าไม่มีเราก็เติมเป็นกาพอเราเห็น e ก่อนกอดเนี่ยมีตัวสะกดเราก็เติม e เข้าไปก็จะได้เป็น e ก่อชี้ คือกอดก็เช่นกันก็เติม e เข้าไปเพราะมีตัวสะกดก็ได้เป็นคือก่อชี้ส่วนชอกอดก็เช่นกันสิ่งโน้นก็เติม e เข้าไปเป็นชอกอชี้แล้วก็ตามท้ายด้วย 뭐예요 มันแปลว่าสิ่งนี้คืออะไร 그것이 뭐예요 สิ่งนั้นคืออะไร 저것이 뭐예요 สิ่งโน้นคืออะไรนั่นเอง นี่ก็เป็นโครงสร้างถามแบบง่ายๆเพื่อจะรู้ว่าสิ่งรอบข้างเราว่าสิ่งโน้นสิ่งนี้สิ่งนั้นคืออะไรนี่เวลาตอบก็จะตอบว่า그것이เต็งเต็งเต็ง 이에요 หรือ 예요 เราก็นำชื่อสัตว์หรือว่าสิ่งของเนี่ยมาวนฝึกพูดนะในประโยคนี้ได้ ก็ขึ้นต้นด้วยว่า그것이นะสิ่งนั้น สิ่งนั้นคือสิ่งนั้นคือนะไอ้คำว่า 이에요 เนี่ยมันแปลว่าคือนั่นเอง ทีนี้มาดูตัวอย่างกันเราก็สามารถนำชื่อสัตว์หรือว่าสิ่งของมาฝึกพูดได้เลยมาดูที่คำศัพท์ก่อน 벌 벌 แปลว่าผึ้ง 파리 파리 แปลว่าแมลงวัน 거미 거미 แปลว่าแมงมุม 개미 개미 แปลว่ามด 나비 나비 แปลว่าผีเสื้อ 잠자리 잠자리 แปลว่าแมลงปอ 메뚜기 메뚜기 แปลว่าตั๊กแตน 반딧불 반딧불 แปลว่าหิ่งห้อย 무당벌레 무당벌레 แปลว่าเต่าทองหมายถึงแมลงเต่าทองนะ 바퀴벌레 바퀴벌레 แปลว่า แมลงสาบ 모기 모기 แปลว่ายุง 귀뚜라미 귀뚜라미 แปลว่าจิ้งหรีด โอเคเวลาที่เราจะมาประยุกต์ใช้เนี่ยเราต้องดูที่ พยางค์สุดท้ายของคำด้วยว่าแต่ละคำเนี่ยมีตัวสะกดไหม ถ้ามีตัวสะกดเราจะ นำ e a o มาต่อท้ายเพื่อจะบอกว่าสิ่งนี้คือนะจุดจุดจุดหรือถ้าไม่มีตัวสะกดนะเราจะใช้ เยโย มาต่อท้าย พอใช่ไหมมีตัวสะกดเราก็เติมเป็น e a o ก็จะได้เป็น 그것이 벌이에요 그것이 벌이에요 แปลว่าสิ่งนั้นคือผึ้ง 그것이 파리예요 그것이 파리예요 สิ่งนั้นคือแมลงวัน 그것이 거미예요. 그것이 거미예요. สิ่งนั้นคือแมงมุม 그것이 개미예요. 그것이 개미예요. สิ่งนั้นคือมด 그것이 나비예요. 그것이 나비예요. สิ่งนั้นคือผีเสื้อ 그것이 잠자리예요. 그것이 잠자리예요. สิ่งนั้นคือแมลงปอ 그것이 메뚜기예요. 그것이 메뚜기예요. สิ่งนั้นคือตั๊กแตน 그것이 반딧불이에요. 그것이 반딧불이에요. สิ่งนั้นคือหิ่งห้อย 그것이 무당벌레예요. 그것이 무당벌레예요. สิ่งนั้นคือแมงเต่าทอง 그것이 바퀴벌레예요. 그것이 바퀴벌레예요. สิ่งนั้นคือแมลงสาบ 그것이 모기예요. 그것이 모기예요. สิ่งนั้นคือยุง 그것이 귀뚜라미예요. 그것이 귀뚜라미예요. สิ่งนั้นคือจิ้งหรีด ก็ลองเอาไปฝึกพูดนะกันได้ หาคำศัพท์มาใส่ฟอร์มที่เรามีอยู่นะคะ ก็ค่อยๆฝึกพูดกันดูนะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ